มือยางจำลองแต่ละข้างเหมือนหรือแตกต่างกันอย่างไรคะ
แตกต่าง
ดังๆอ่าแต่แล้วอย่างไรล่ะ
แตกต่าง อีกข้างหนึ่งมีกระดูกอีกข้างหนึ่งไม่มีกระดูก
อ่าวัสดุที่เป็นของแข็งที่ใส่ไม้ในมือยางข้างที่สองใช้แทนอะไรคะ
เกียร์
ตะเกียบใช้แทนอะไรคะ
กระดูก
กระดูกอ่า ลักษณะมันทำไมมันแข็งไหม
แข็ง
อืมเก่งมาก มือยางที่มีกระดูกและไม่มีกระดูกสามารถหยิบจับสิ่งของได้แตกต่างกันไหมคะ
แตกต่าง
อย่างไรอย่างไรบ้าง ทำไมคะมือที่มันมีกระดูกทำไมมันหยิบจับสิ่งของได้เยอะปะเยอะแต่มือที่ไม่มีกระดูกมันทำอะไร มันมันมันเหมือนไม่มีเรี่ยวแรงใช่ไหมอ่าเก่งมาก สิ่งใดทำให้มือยางที่มีกระดูกสามารถถือสิ่งของได้ดีกว่ามือยางที่ไม่มีกระดูก เพราะมันมีอะไรเอ่ยที่มันถึงได้ดีกระดูกเก่งมากค่ะ มือยางเหมือนหรือแตกต่างจากมือจริงอย่างไรมือยางที่เราทำกับมือจริงของเราเนี้ยมันแตกต่างกันอย่างไร มันแตกต่างกันอย่างไร ความแข็งแรงไหม
แข็งแรง
อ่าใช่ไหมรูปร่างด้วยใช่ไหมอ่าเก่งมาก กระดูกมือมีหน้าที่อย่างไร กระดูกมือมีหน้าที่อย่างไรคะ ไว้จับอะไร
จับจับ
อะไรนะ
หยิบจับ
อะไรนะ
หยิบจับสิ่งของ
อ่าถูกต้อง ลักษณะของกระดูกมีความสัมพันธ์กับหน้าที่ของมืออย่างไรคะ กระดูกมีความแข็งใช่ไหม
ใช่
และมีอะไรมีข้ออะไรด้วย
ข้อมือ
ข้อต่อข้อต่อมือใช่ไหมคะอ่าระหว่างกระดูกทำให้ทำไมการหยิบจับสิ่งของทำไม ง่ายขึ้นเก่งมาก เอาละไหนคุณครูขอชูดูนิ้วกระดูกของแต่กลุ่มของเราหน่อย ที่เราทำมาโชว์ให้ดูหน่อยได้ไหมคะโชว์ อ่า แสดงว่าสรุปกิจกรรมนี้ กระดูกเอ่อ มือยางที่มีกระดูกสามารถทำอะไรคะ หยิบจับสิ่งของได้ง่ายกว่าอะไร มือยางที่ไม่มีกระดูก very good เก่งมากเลย ทุกคนปรบมือให้เพื่อนหน่อย